สวัสดีพี่น้องป้องปายสุคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ตื่นแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงเกือบ8 โมงแล้วค่ะ พี่น้องข้างนอกฝนตกตกแล้วก็ลมแฮงค่ะ พี่น้องคะ <coughs> อีนางสิมาหุงข้าว อีนางเอาหม้อหุงข้าวมานำเลย อีนางจะหุงข้าวก่อนออกเดินทางเนาะค่ะ หุงข้าวไว้กินพี่น้อง อุ้ยฝนตกแฮงค่ะพี่น้องค่ะ อีนางเอาข้าวมานำ หุงข้าวมาในห้องนี่แหละพี่น้องมีปลั๊กเสียบอยู่เพราะว่า ในห้องครัวคนหลายค่ะห้องครัวมันน้อยแล้วก็คนหลายพร้อม อีนางสิหุงข้าวก่อน จังหวะพ่อใหญ่ออกไป อาบน้ำ อีนางสิหุงข้าวต้มกาแฟไว้ ในห้องมันก็สิทรงมืดๆเด้อพี่น้องเอ้ย ในห้องสิทรงมืดๆจักหน่อยเด้อเดี๋ยวนางหุงข้าวก่อน หุงข้าวไว้กินตามทาง เพราะว่าเดินทางอีกหลายมื้อแล้วก็ มื้ออื่นบ่รู้ว่าสิไปนอนไหนพี่น้อง <laughs> หุงข้าวก่อน อุ้ยข้างนอกลมแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเกิดว่าอีนางกับพ่อใหญ่กางเต็นท์นอนมื้อนี้นะโอ้ย ลมแฮงกว่าเมื่อวานนี่ว่าเมื่อวานนี้ลมแฮงแล้ว เออซาวข้าว พ่อใหญ่ไปอาบน้ำอยู่จ้ะ คนไทยเนาะจ้ะพี่น้องค่ะขาดข้าวบ่ได้อีหลีได้กินบ่อิ่ม อย่างน้อยมีข้าวข้าวกับไข่เจียวไข่ต้มนี่จบเลย อีหลีแค่นั้นพอ ว่าแล้วเดี๋ยวก็จะต้มไข่มื้อนี้ พอบ่ต้องซาวหลาย เอาน้ำไปทิ่มก่อน โอ้ยลุกก็ยากเด้ ห้องก็มืดมืดเด้อห้องก็ได้ ไฟมันเป็นไฟสีส้มดวงน้อยนะ เมื่อคืนพ่อใหญ่พากันกลแข่งกันกับห้องข้างๆพี่น้องค่ะ อีนางแล้วนอนหัวอยู่ นั่นแล้วล่ะเห็นบ่แล้วก็มาต้มน้ำบัดทีนี้ โอ้ยเกะกะกับอัน ต้มน้ำจ้ะ เออทางนี้มันก็จังจะสว่างแน่ ต้มน้ำต้มกาแฟ เปิดแก๊สก่อน โอ้ยมีเตาแบบนี้สะดวกสบายค่ะพี่น้องมึงเถอะ เห็นบ่ <laughs> ต้มน้ำต้มกาแฟบ่ยากเลย ฝาบ่มี เอากาแฟพ่อใหญ่บ่ได้หยิบมาอีกอะโอ้ย ติดแน่นตายมันแท้ล่ะ เออ เออแน่นคักแน่นแน่ ปิดแน่นคักแน่นแน่เว้ย เอาไข่ก่อนพี่น้อง สิต้มไข่ เอาไข่ก่อน เอาไข่ก่อน นี่ ต้มไข่สักห้าใบ ถ้วยเถยก็บ่มีใส่ ต้มไข่ห้าใบไว้กินนำทาง โอ้ย อันนี้หมู่ให้มาค่ะนี่ อันพี่มิ่นให้มาเมื่อวานนี่ที่ไปบ้านหมู่น่ะ ลาวไปเก็บผลไม้ ผลไม้นอร์เวย์นี่แหละ จักชื่ออิหยังบ่ลืมแล้ว แพงแพงเด้ หายากพร้อม เออ ลาวเก็บมา ลาวมาเฮ็ดแยม แล้วลาวก็ให้ ลาวแบ่งมาให้ เมื่อย ฝนข้างนอกก็ตกดีดีเด้ ทั้งฝนทั้งลม รอพ่อใหญ่อาบน้ำกลับมาก่อน แล้วเดี๋ยวนางจะไปอาบต่อ กาแฟอยู่ไสวะ แม่นางกินกาแฟก่อนพี่น้อง ต้มกาแฟให้พ่อใหญ่พร้อม กินกาแฟกันก่อน โอ้ เจ็บท้องเจ็บเยี่ยว รอน้ำเดือด ข้างนอกบ่แม่นฝนธรรมดานี่ ลมแฮงพร้อมพี่น้อง ตอนแรกอยู่ในห้องคิดว่าบ่มีลม พอออกไปข้างนอก ว้าย ลมแฮงคัก เสื้อกันฝนก็มีอยู่ ลมแฮงชนิดที่แบบว่ากางฮ่มบ่ได้เลย กางฮ่มฮ่มปลิว ใส่ไข่ลงไปเลย โอ้ย แตกซะซะ อันนี้กินต้มไข่มื้อนี้ ของอีนางกินเป็นกาแฟไทยจ้ะ ซื้อมาจากร้านไทย เนสกาแฟนี่ ห่อละ 39 โครน ห่อหนึ่งมี 10 ซองบ่ คือว่าหลายกว่า 10 ซองวะ ห่อหนึ่งมีจักซอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 ซองนั่นล่ะ ห่อหนึ่งมี 10 ซอง 39 โครน อ้าย ฮ้อน เดี๋ยวพ่อใหญ่กลับมาอีนางก็จะไปอาบน้ำต่อบัดทีนี้ ห้องน้ำ เพราะห้องน้ำผู้หญิงกับผู้ชายเขาแยกกัน อีนางเอาสบู่มาแค่ก้อนเดียว ให้พ่อใหญ่ไปอาบก่อน
Non è ancora per cocche.
ฮะ
Non ancora per cocche.
เยอะ ฮะ อาบน้ำกลับมาแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว ให้นางสิกินข้าวกับน้ำพริกก่อนออกเดินทางจ้ะ
Spek.
Ja, spek.
Ja,
หืม อาบน้ำห้องอาบน้ำอยู่นี่นี่แยกกันเป็นผู้ชายผู้หญิง แยกกันเป็นห้องผู้ชายผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะแล้วห้องอาบน้ำก็จะมีแต่ห้องอาบน้ำอะนะในล็อกอาบน้ำนั่น ก็คือพี่น้องนึกออกบ่เคยเบิ่งหนังฝรั่งบ่แบบว่าห้องผู้ชายก็อาบน้ำเฉพาะผู้ชายแก้ผ้าแล้วก็ย่างเข้าห้องอาบน้ำกันจั่งซี้นะ ฮะ นั่นแหละพี่น้องห้องผู้หญิงก็คือกัน เขินอยู่เดะ เดี๋ยวไว้นั่งกินข้าวก่อนจักหน่อยหนึ่ง กินข้าวกับน้ำพริกแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็กำลังจะต้มกาแฟอีกค่ะ น้ำพริกพกมานำนี่สะดวกสบายมากเลย น้ำพริกกับไข่ต้ม ยำแบบนี้เลยพี่น้องเห็นบ่
Precies de wc.
แซ่บๆ
Kan du ta ovnen helt av? Hadde du kaffe oppi først? Hvor mange skjeer hadde du?
Fem.
To, eh?
Ja.
Ikke så altfor hardt.
Jeg kan ta litt mer.
Tømme vannet. Skal du ha mer?
ไปออกเดินทางกัน